สวัสดีครับวันนี้เอกบูรพาก็มีพระเครื่องนะครับเป็นพระหลักร้อยน่าใช้พุทธคุณนะครับมาให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมกันอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทองดำวัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นเหรียญแจก ที่ระลึกงานกฐินนะครับปี 2539 ของทางวัดท่าทองนะครับ โดยตัวเหรียญที่นำมาให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมในวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญ รูปไข่นะครับมีหู เหรียญในตัวนะครับแบบนี้นะครับเป็นรูปหลวงปู่ทองดำครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับก็มีตัวหนังสือนะครับเขียนว่าหลวงพ่อทองดำนะครับแล้วก็จะมีการต่อโค้ดไว้2ตัวนะครับเป็นโค้ดคำว่ากฐินกับปี39นะครับตรงสังกติแบบนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเขียนว่าที่ระลึกงานทอดกฐินนะครับ นี่ครับ3พฤศจิกายนนะครับปี 2539 วัดท่าทองนะครับด้านล่างแบบนี้นะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามของตัวเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ทองดำนะครับเมตตา อธิษฐานจิตปลุกเสกครับโดยหลวงปู่ทองดำนะครับท่านก็เป็นเกจิ ชื่อดังนะครับของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านมีวิชาอาคม ที่เข้มขลังนะครับแล้วก็พุทธคุณเด่นนะครับทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ รวมถึงแคล้วคลาดต่างๆนะครับก็ เหรียญหรือวัตถุมงคลของท่านนะครับที่จะสร้างมานะครับก็มีประสบการณ์มากมายนะครับในหลายๆรุ่นนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สร้างแจกที่ระลึกงานกฐินนะครับก็มีความสวยงามนะครับส่วนราคาการเช่าหาบูชาก็ ยังเป็นพระหลักร้อยต้นๆถึงร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับราคายังไม่แพงนะครับ พี่ๆสามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับนี่นะครับ พระแท้ที่ ผ่านพิธีนะครับสามารถบูชามาใช้พุทธคุณกันได้นะครับราคาหลักร้อยต้นๆถึงร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมความสวยงามของตัวเหรียญกันนะครับ ตัวเหรียญนะครับด้านหน้านะครับก็จะมีหูในตัวนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทองดำครึ่งองค์แบบนี้นะครับ นี่นะครับดูการแกะบล็อกนะครับใบหน้าแววตาคมชัดนะครับ มีความสวยงามนะครับโค้ดก็จะเป็นโค้ดกฐิน39แบบนี้นะครับ นี่นะครับสังกติจุดต่างๆนะครับมีความคมชัดนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทองดำนะครับ นี่นะครับ โดยขอบเหรียญนะครับด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นเป็นรอยก้นหอยนะครับเกิดจากการสร้างพระนะครับนี่นะครับตรงขอบนะครับ ก็เป็นจุดที่สังเกตดูได้ง่ายๆนะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ยังไม่พบว่ามีการทำเก๊ออกมาจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเป็นพระ ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมนะครับก็เลยไม่มีการทำเก๊ลอกเลียนแบบนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับที่เป็นตัวฟอนต์หนังสือนะครับก็เขียนว่าที่ระลึกนะครับ งานทอดกฐิน 3 พฤศจิกายน 2539 นะครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับอักขระยันต์เป็นแท่งๆนะครับมีความสวยงามนะครับด้านล่างนะครับก็เขียนว่าวัดท่าทองนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญนะครับด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเป็นก้นหอยเหมือนกันนะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ นี่นะครับถ้าใครศรัทธานะครับในหลวงปู่ทองดำนะครับบางครั้งนะครับวัตถุมงคลของท่านก็มีมากมายหลายรุ่นให้เราเลือกบูชากันได้นะครับตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ความชื่นชอบแล้วก็งบประมาณนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับมาแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับได้รู้จักนะครับอีกหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับของ หลวงปู่ทองดำที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ราคายังเป็นพระหลักร้อยต้นๆนะครับราคาเบาๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็จะตอกนะครับกฐินปี 39นะครับ ด้านหลังเหรียญก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับถ้าตอกแรงนะครับก็จะมีรอยดุ้งนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ ที่ระลึกนะครับงานทอดกฐินนะครับเป็นอักขระยันต์เหมือนกันนะครับ วัดท่าทองนะครับ นี่นะครับขอบเหรียญเราก็จะเห็นเป็นก้นหอยแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็มีสภาพสวยงามแล้วทองแดงวิ้งวิ้งนะครับ นี่นะครับก็จะตอกเหมือนกันนะครับกฐินปี 39นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระรายการย่อยๆนะครับที่ มีความสวยงามนะครับราคาเบาๆนะครับสามารถ บูชาใช้พุทธคุณได้นะครับ เป็นพระแท้ทันหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะครับก็ถือโอกาสนะครับนำมาส่องให้ทุกๆท่านนะครับได้รับชมนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ยังไม่มีการทำเก๊นะครับก็เลยยังไม่ได้ชี้จุดตำหนิเท่าไหร่นักนะครับ นี่นะครับเป็นพระแท้ ผ่านการปลุกเสกนะครับราคาเบาๆนะครับถ้าทุกท่านเจอนะครับตามแผงพระต่างๆนะครับราคาเบาๆก็สามารถเช่าบูชาเก็บไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับ ถ้าในเรื่องของพุทธคุณนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องพาณิชย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ยังไม่มีราคาการเช่าหาที่แพงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าได้นำมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับตัวผมเองนะครับผมก็ เช่าบูชามาตามงบประมาณนะครับหรือไปเจอนะครับบางครั้งกลับบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ไปเดินตามแผงพระต่างๆนะครับก็มี การนำออกมาแบ่งเช่าบูชานะครับบางครั้งก็ ติดต่อเช่าบูชามานะครับในราคางบประมาณที่เราพอจะสู้ไหวนะครับก็ได้มาในราคาหลักร้อยนะครับตั้งแต่ราคา100ถึง300 บาทนะครับ ที่ผมเช่ามานะครับ ก็มีหลากหลายราคานะครับ นี่นะครับก็เคยเช่ามาหลายเหรียญนะครับแล้วก็มีแบ่งปันออกไปด้วยนะครับ นะครับก็มีคนชื่นชอบเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะได้ไว้บูชานะครับ บางครั้งก็ติดต่อมานะครับ ผมก็แบ่งปันออกไปนะครับ แล้วก็บางครั้งก็ไปเจอใหม่นะครับ ผมก็ได้ทำการเช่าบูชากลับมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระดี หลักร้อยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ในวันนี้นะครับเอกบูรพาก็ถือโอกาสนะครับ นำมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ในวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ